คาถาเงินล้านเก้าจบหลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัต,ตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสริมสิริมงคลด้านการเงินและโชคลาภสำหรับผู้ประกอบอาชีพสุจริตท่องนโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะสัมพุทธิตาจะสัจจานิเกรัสะพระพุทธิตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนะรุตตะโม О มหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเม สัมพุชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุชิตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุชิตาสัพพโสคุณวิพา สัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทชิตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเม สัมพุทธิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธิตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธิตา สัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุชิตาจะสัจจานิเอรัสสะพระพุชิตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพัง สัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมโปรดสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ กดไลค์กดติดตามและแชร์ให้กัลยาณมิตรของท่านขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขตลอดไปสวัสดีครับผมก้องครับ